ที่นี่เป็นร้านกาแฟเปิดใหม่ชื่อโดมนะคะ อยู่ถนนรังสิตนครนายกใกล้กับร้านก๋วยเตี๋ยวโหน่ง เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันนะคะ ส่วนที่นี่เขาจัดสไตล์ English Garden นะคะ สวยมากเลย ร่มรื่นค่ะ ไปดูข้างในกันเลยนะคะ
ตรงนี้เป็นโดมห้องน้ำนะคะ แต่ว่าวันนี้เขาปิด โดมตัวนี้ เลยเข้าไปถ่ายให้ดูไม่ได้นะคะ มีกระโจมสองกระโจมไว้ให้นั่งถ่ายรูปชิวๆ มีของขวัญปีใหม่กันหรือยังคะ พาเข้าไปดูในกระโจม ข้างในมันมีน้องหมีน่ารัก
และสาวคนนี้ก็คือสาวมะปรางเพื่อนร่วมทีมวันนี้นะคะ
ดูเอาอันนี้จิ้มปาก แล้วเอาอะไรปักธงมาด้วย ฆาตกรโหด
สาวปรางกินแซ่บ แล้วก็นี่ค่ะ คิสซิคิสซิคาปูชิโน่